เนี่ยดูเนี่ยดูนะโค้กขับรถเนี่ย ขับพังเสร็จแล้วก็จอดทิ้งเลย ดูเนี่ยดูเนี่ย ดูนะโค้กขับเนี่ยเป็นไง นี่ ขับแม่งแกนกลางหายเลยล้อนำนี่ ใช้จริงๆ โอ้โหทำไมใช้แค่ขนาดนี้วะเนี่ย ดูเนี่ย โอ้โหผมขาดเยอะฝ่านะโค้กขาดมากกว่าผมอีกดูดิไอ้เหี้ยแกนกลางขาดหายไปเลยล้อนำล่วงลงข้างล่าง โอ้โห ขับมันต้องขับอย่างนี้ พี่นาสันตโลมาแล้วนะโค้ก โอ้โห เอฟ ซี แสดงความคิดเห็นนี้ขับอย่างนี้ เจ๊งเลย โอ้โห ตายละไอ้เย้ยเขาขับเรามานั่งซ่อมให้เขาอีก ไอ้โอนตายละทีนี้ นี่ดูดูนี่ดูไอ้เหี้ยแกนกลางไม่มีเลยขับไปได้ โอ้โห พี่นาสันตโลมาแล้วเอารู้เรื่องแค่นี้ เอฟ ซี แสดงความเห็นมาดูนะเอาขับเลยนะโค้กเนี่ย โอ้โหจริงๆเลย พังเสร็จแล้วไปเลย ย้ายไปขับอีกตัวหนึ่ง